หลังจากนั้นผมก็ลองปรับเสียงแบบ Auto Calibration โดยใช้ Dirac Live Room Correction นะครับที่ถูกใส่มาในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ การปรับก็เหมือนกับการปรับ Dirac ทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรสามารถใช้มือถือในการปรับก็ได้นะครับ อย่างที่ผมทดสอบเนี่ยก็ใช้มือถือในการ control เพื่อปรับเสียงได้เลย เพียงแค่โหลดแอป Integra Control Pro มาเสร็จแล้วเราก็ Connect กับตัวเครื่องผ่านทางสัญญาณ Wi-Fi เลือกฟังก์ชัน Dirac Live แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่แนะนำบนหน้าจอภาพได้เลย ก็หลังจากวัดค่าเสียงภายในห้องเสร็จแล้วก็ จะมีการแสดงของกราฟก่อนและหลังการ correction อีกทีนะครับ ข้อดีของ Dirac Live ก็คือว่าเราสามารถปรับ Target Curve ของแต่ละลำโพงได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ เมื่อมีการปรับแต่งจนพอใจแล้ว เราก็ค่อยทำการ transfer ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ข้อมูลการปรับทั้งหมดลงไปในเครื่อง AVR Integra แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในเมนู Room อี คิว เราก็สามารถกดแล้วก็เลือกเป็น Dirac Live ได้เลยสำหรับเสียงที่ปรับด้วย Dirac Live Room Correction เท่าที่ผมฟังดูนะครับ ก็จะได้เปรียบในเรื่องความต่อเนื่องของเสียงนะครับ เนื้อเสียงเนี่ยดีขึ้นรายละเอียดต่างๆ ก็จะใกล้เคียงกับ Accu อี คิว Room Calibration นะครับ แต่ที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของเสียงความถี่ต่ำนะครับที่ Dirac Live ให้เสียงความถี่ต่ำที่แน่นคม แล้วก็กลมกลืนกับลำโพงหลักได้เป็นอย่างดี ก็คงจะเป็นเพราะว่าการปรับในแบบ Dirac Live ในปัจจุบันนี้นะครับ นอกจากจะมีการปรับในเรื่องของ Frequency Domain แล้วเป็นหลักก็ยังจะไปปรับในส่วนของ Time Domain ด้วย ค่าความถี่ต่ำที่ออกมาจึงแม่นยำแล้วก็ใกล้เคียงกับสภาพห้องสภาพอะคูสติกต่างๆ ในห้องได้เป็นอย่างดี